สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตีสี่ตีสี่พอดีเลย โอ้ยพี่ปุ๊กนั่งหลังขดหลังแข็งสร้างบ้านในหมู่บ้านของแคสเตอร์นะคะ แต่ว่าก็เป็นอันที่พอใจ นะคะ โอเค เราจะพาไปดูบ้านกัน บ้านพี่ปุ๊กเอง นี่ไง อ่าฮะ นี่คือบ้านพี่ปุ๊กเอง เป็นสวนสนุกที่อยู่ในบ้านด้วย นี่ ตรงนี้จะเป็นบอลลูนนะคะแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์สระว่ายน้ำ แล้วก็มีนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ วอลเลย์บอลชายหาด หรือว่าจะตีแบดก็ได้นะคะ มีโต๊ะเก้าอี้กรรมการ แล้วก็มีสไลเดอร์แบบ หลากสีเลย มีสไลเดอร์ทั้งสองแบบ โอเค เดี๋ยวจะเดินไป เราจะเดินเป็นแบบในลักษณะคนนะ โอเค อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านพี่ปุ๊กนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะพาไปเล่นสไลเดอร์ก่อน เอาสไลเดอร์สีอะไรดี สีนี้ละกัน วู้ฮู้ จะเล่นสีไหนก็เหมือนกัน ไม่แตกต่างค่ะ พอลงไปอยากจะบอกว่าน้ำลึกมาก <laughs> โอ้ น้ำลึกมาก โอเค แล้วก็มีสไลเดอร์อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่พี่ปุ๊กจะที่พี่ปุ๊กสร้าง นี่นั่งทำแต่กี่โมงเนี่ย ตั้งแต่2ทุ่มยันตีสี่ ตอนนี้แบบ <laughs> ปวดหลังมาก เดี๋ยวจะไปนอนละ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือสไลเดอร์อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบ หมุนๆ ช้ามากเลยอะ ปึ๊บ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  แต่อย่างน้อยมันก็ค่อยๆไปนะ ว้าว ปึ๊บ ตรงนี้ก็ยังลึกอยู่ดี นะคะ สำหรับคนที่ว่ายน้ำเก่งเท่านั้นนะคะ คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็หมดสิทธิ์เลย เพราะว่าน้ำลึกมาก ลงไปเดี๋ยวจมน้ำตายนะจ๊ะ โอเค ก็ ตรงนี้เป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ แต่แน่นอนคือ Minecraft มันทำให้หมุนไม่ได้ พี่ปุ๊กก็สร้างแบบ มันก็ไม่ค่อยวงกลมสักเท่าไหร่นะ <laughs> เอาเป็นว่าดูดี ดูดีในระดับหนึ่ง โอเค อันนี้ก็คือชิงช้าสวรรค์ มีชิงช้าสวรรค์ มีม้าหมุน มีบอลลูน มีกีฬา เดี๋ยวพาไปดู มีสไลเดอร์นะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านพี่ปุ๊ก บ้านพี่ปุ๊กภายใน นี่ก๊อกก๊อกก๊อกนี่บ้านพี่ปุ๊กเองจะเคาะทำไมเนี่ย โอ้เข้ามาดูสิโอ้โอ้ ตรงนี้ มีพรมด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่นะคะหันมาตรงนี้ กำแพงไม่มีนะคะ <laughs> คือจะเป็นแบบเปิดไงคะตรงนี้สามารถว่ายน้ำได้ ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ โหแล้วก็วิวแบบวิวดูดีมากวิวดูดีมาก เออใช่พี่ปุ๊กลืมสร้างอย่างหนึ่ง ลืมสร้างห้องน้ำไม่มีห้องน้ำลงไปฉี่ข้างล่างเอานะ <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะก็เป็นโถงเหมือนทางเข้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวมีบาร์อยู่ตรงนี้สำหรับบาร์หรือว่าห้องครัวก็ได้นะทำได้หมดทุกอย่างแหละ มีบาร์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีเก้าอี้บาร์ไว้นั่งตรงนี้นะคะ นี่มีโซฟาสำหรับรับแขกพร้อมทีวี 42 นิ้ว ปุ๊บถ้าง่วงปุ๊บก็เข้าไปนอนดู โอ้ยห้องนอนเราไฮโซมากเลยมีวิวทะเลด้วย สวยสวยสุดๆข้างๆห้องนอนนะคะจะมีห้องแต่งตัว เราเข้าไปสามารถแต่งตัวได้หยิบเสื้อผ้า เออ เฮ้ย เฮ้ยอะไรนี่ข้างในมีกระจกด้วย ตรงนี้ก็ยังมีกระจกอีก โอเคแล้วนี่ก็คือบ้านพี่ปุ๊กเอง ฝั่งนี้ก็คือมันดูโล่งๆ กำแพงนะคะไม่มีเลย คือถ้าเกิดพายุเข้ามานี่แบบ <laughs> บ้านเละ บ้านเละเทะ ไม่เป็นไรความจริงตรงนี้มันมีแบบว่าม่านซ่อนอยู่ไงคะเอาไว้กดปุ่มแล้วม่านก็จะรูดลงมาวูบ โอเคสำหรับ บ้านพี่ปุ๊ก กำลังคิดว่าแค่นี้พอหรือยังจ๊ะ ไม่รู้จะสร้างอะไรแล้วอะมีสไลเดอร์มีอะไรหมดทุกอย่างแล้ว ก็ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะที่เหลือก็อาจจะไปแบบ ตกแต่งทางรถไฟนะคะที่ อยู่ใต้ดินอะไรประมาณนี้ ก็น้องๆนะคะที่เข้ามาก็สามารถเข้ามาเล่นเข้ามาดูในบ้านของพี่ปุ๊กได้แต่จะบอกว่าถ้าเกิด คือเขาเรียกว่าอะไรนะ Minecraft เนี่ยมันระยะการมองเห็นนะมันค่อนข้างสั้นค่อนข้างใกล้ดังนั้นคนที่อยู่ในตัวเมืองอาจจะไม่เห็นเมืองพี่ปุ๊กจริงๆ ตอนนี้คือมันโหลดแล้วไง แต่ถ้าเกิดน้องเข้ามาปุ๊บนะ น้องจะไม่เห็นเมืองพี่ปุ๊กเลย จนกว่าจะได้นั่งรถไฟมา แล้วบางคนก็คือเห็นเมืองพี่ปุ๊กนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง เพราะว่า มันไม่มีใครรู้ไงว่าทางเข้าของเรานะคะ อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ เห็นเป็นอย่างนี้ บางคนก็ต้องลงทุนว่ายน้ำมาหา <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้ทางเข้านะคะ เขาก็ต้องว่ายน้ำข้ามเกาะมาหาบ้านพี่ปุ๊กเลยทีเดียว โอเค และนี่ก็คือมอนของพี่ปุ๊กเอง ภูมิใจมากค่ะ เสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ปุ๊กสร้างอะไรเพิ่มก็บอกพี่ปุ๊กได้ พี่ปุ๊กอาจจะมาสร้างอะไรนิดๆหน่อยๆเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ จะบอกว่าตอนกลางคืนนะคะ บ้านพี่ปุ๊กสวยมาก เพราะว่าไฟค่ะ พี่ปุ๊กเล่นไฟ ไอ้ตรงบอลลูนนี้ยังไม่ได้ใส่นะ แต่ว่าตรง สระว่ายน้ำกับชิงช้าสวรรค์พี่ปุ๊กใส่ไฟเข้าไป แล้วพอมาใช้ shader อันนี้นะ โอ้โห มันอลังการงานสร้างมากเลยอะ ชอบมากเลย แต่นอกจาก บ้านพี่ปุ๊กที่สวยนะคะ ในเมืองก็สวย ดูดิ อย่างสวยอะ อย่างสวย อย่างสวยมาก ค่ะ โอเค ยังไงขอบคุณที่ติดตามชม ยังไงเจอกัน part หน้า เดี๋ยว part หน้านี่ รู้สึกจะมีหลายๆเกมที่จะเล่นเข้ามาเล่นใหม่ด้วย คือหลายแบบ จะพูดอะไรเนี่ย มีเกมหลายอย่างนะคะ ที่พี่ปุ๊กจะเอามาเล่นให้น้องๆดูกัน เกมใหม่ๆเนาะ โอเค เจอกันค่ะ part หน้า บ๊ายบาย